สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเรารู้ว่าเรารับมอบอำนาจจากพระเจ้าเราก็เลยเป็นตัวแทนของพระเจ้าในโลกนี้เมื่อวานนี้เราได้เรียนรู้แล้วครับว่าเราเป็นตัวแทนของความบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าในโลกนี้ฉะนั้นเราเองนั้นจะต้องมีชีวิตที่สำแดงความบริสุทธิ์ของพระองค์อย่าทำให้พระเจ้าเสียชื่อนะครับ ในวันนี้เราพูดถึงประการที่2ครับ เราเป็นคน ทำงานของพระเจ้าในโลกนี้ครับเป็นตัวแทนที่ทำงานพระเจ้าในโลกนี้ครับ ถ้าจะพูดอีกแง่หนึ่งนะครับก็คือพระเจ้าทำงานของพระองค์ผ่านเราและนี่คือการรับมอบอำนาจเป็นตัวแทนของพระองค์อย่างแท้จริงครับ พี่น้องครับความเครียดจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราทันทีเมื่อเราพยายามที่จะ สื่อ การทำงานของพระเจ้าด้วยตัวเองออกมา เราใช้วิธีการของเราในการทำงานของพระเจ้าแทนที่จะใช้วิธีการของพระเจ้าทำงานของพระองค์ เนี่ยครับคือสิ่งที่ทำให้เกิดความเครียด เพราะอะไรครับเพราะว่าปัญหาต่างๆเกิดขึ้นหลายครั้งทีเดียวเราไม่ได้ทำงานด้วยวิธีการที่พระเจ้าให้เราทำ เราทำงานด้วยวิธีการของเราเองเรารับใช้พระเจ้าด้วยวิธีการของเราเองเราไม่ได้รับใช้ตามวิธีของพระเจ้า ฉะนั้น งานของพระเจ้าจึงไม่ใช่เป็นงานของพระเจ้าอีกต่อไปจึงเป็นงานของเรา ผสมผสาน กับผลประโยชน์ทับซ้อนที่เรามีในงานของพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นผลประโยชน์ในด้านต่างๆที่แทนที่จะเป็นผลประโยชน์ของพระเจ้าแต่กลับกลายเป็นผลประโยชน์ของเรา สิ่งนั้นก็จะทำให้เรานั้นไม่ได้กลายเป็นตัวแทนไม่ได้เป็นเครื่องมือของพระเจ้าในการทำงานของพระองค์ในโลกนี้ ฉะนั้นพี่น้องครับ เซนต์ออกัสตินนะครับซึ่งเป็นบิดาแห่งคริสตจักรนั้น ได้ กล่าวอย่างนี้ครับว่า ไม่มีพระเจ้าเราก็ทำอะไรไม่ได้ เมื่อไม่มีพระเจ้านะครับเราก็ทำอะไรไม่ได้ ในขณะเดียวกันครับ พระเจ้าหากไม่มีเรา พระองค์ก็ ทำไม่ได้เหมือนกัน ถ้าพระเจ้าไม่มีคริสตจักร พระเจ้าก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันพี่น้องครับพระเจ้าไม่ได้ใช้ทูตสวรรค์มาทำงานของพระเจ้าในยุคของคริสตจักรนะครับพระเจ้าใช้คริสเตียนที่อยู่ในคริสตจักรนะครับเป็นคนทำงานของพระเจ้าบนโลกนี้ ฉะนั้นแท้จริงแล้ว คำพูดคำนี้นะครับก็อาจจะดูเหมือนว่าจำกัด สิทธิของพระเจ้าจำกัดอำนาจของพระเจ้าไปสักหน่อยหนึ่ง หลายครั้งทีเดียวเราเคยได้ยินนะครับว่าถ้าเราไม่ประกาศพระเจ้าก็สามารถที่ให้ก้อนหินมาประกาศแทนเราได้ และนั่นคือความจริงครับ ก้อนหินหรือแม้กระทั่งสัตว์ ต่างๆก็สามารถพูดได้ในพระคัมภีร์เดิมก็มีตัวอย่างเช่นนี้ แต่ในพระคัมภีร์ใหม่พี่น้องครับพระเจ้าได้ให้ พันธสัญญาใหม่กับเราในยุคของคริสตจักร ทำให้เรารู้ว่าพระมหาบัญชาขององค์พระเยซูคริสต์ที่ให้เราออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกไปสร้างสาวกเพื่อถวายกับพระเจ้าเป็นหน้าที่ภาระของคริสตจักรอย่างแน่นอน 100% ไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ พระเจ้าไม่ใช้คนอื่นพระเจ้าใช้คริสเตียน พระเจ้าไม่ได้ใช้ชาวโลกในการประกาศพระกิตติคุณ พระเจ้าใช้คริสเตียน ฉะนั้นเองเราต้องบากบั่นก้าวต่อไป และพี่น้องครับท่านอัครทูตเปาโลให้กำลังใจแล้วครับ ว่าจงบากบั่นก้าวต่อไปในความรอดของท่านด้วยความเกรงกลัวจนตัวสั่น เพราะพระเจ้าคือผู้ทรงกระทำกิจภายในท่าน นี่คือสิ่งที่เป็นแนวคิดครับว่า เราจะต้อง ทำงานให้เต็มที่ ทำงานในขณะที่เป็นเวลากลางวัน เพราะกลางคืนแล้วก็ทำงานไม่ได้ ความหมายตรงนี้หมายถึงว่าเมื่อเรามีโอกาส เราต้องฉวยโอกาสทุกๆโอกาสที่เข้ามาอยู่ในชีวิตของเรา เป็นตัวแทนของพระเจ้าในการรับใช้พระเจ้าครับ พระเจ้าเตรียมข้าวปลาอาหารให้กับคนอิสราเอลอย่างอัศจรรย์ตอนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดาร ยิ่งกว่านั้นพี่น้องครับ พระเจ้าก็สามารถที่จะ รับรองและเตรียมทุกสิ่งที่จำเป็น พระเยซูทรงรับรองว่ารองเท้าของพวกเขาจะไม่สึกไป พระเยซูทรงเลี้ยงคนที่หิวโหย พระเยซูทรงทำพันธกิจของพระองค์อย่างน่าตื่นเต้น และเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์นะครับ ในพระธรรม พระกิตติคุณเราเห็นครับว่า เรื่องราวที่น่าตื่นเต้นมากมายที่พระเยซูทำพันธกิจของพระองค์ และเมื่อเราอ่านพระธรรมกิจการแล้วก็เห็นเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นมากมายครับ ที่เกิดขึ้นในคริสตจักร และพี่น้องครับ ด้วยความหวังเป็นอย่างยิ่งครับ ว่าคริสตจักรของเรา ทุกๆคนนั้นจะเป็นคริสตจักรที่เป็นเครื่องมือของพระเจ้าเป็นตัวแทนของพระเจ้าในโลกนี้ที่ทำงานรับใช้พระเจ้าด้วยความขยันขันแข็ง และด้วยความตื่นเต้น และเมื่อเราทำด้วยความตื่นเต้นทำด้วยความหวังใจทำด้วยการพึ่งพาพระเจ้านั้น เราก็จะเห็นเรื่องราวอันน่าตื่นเต้นเกิดขึ้นกับชีวิตของคนมากมายที่รับการเปลี่ยนแปลง ฉะนั้นพี่น้องครับเมื่อเราเห็นการเจริญเติบโต เมื่อเราประกาศ เมื่อเรานำวิญญาณ เมื่อเราสร้างสาวก เกิดความตื่นเต้นครับ ผมอยากจะยกตัวอย่าง ในคริสตจักรครับ เราจะพบกับเหตุการณ์ต่างๆมากมายน่าตื่นเต้นมาก เมื่อมีคนรับเชื่อพระเจ้า เมื่อมีคนเติบโตในทางของพระเจ้า เมื่อมีคนกลับใจใหม่ ไม่ว่าจะเป็นคนกลับใจที่ไม่เคยเป็นคริสเตียนมาก่อน หรือแม้กระทั่งคริสเตียนที่ทำผิดทำบาปและเขากลับใจใหม่ พี่น้องครับเขาจะพบกับความหวังในพระเจ้า เขาจะไม่ผิดหวังในพระเจ้าอีกต่อไป ฉะนั้น เราสามารถที่จะให้คำตอบได้กับคำถามของคนคริสเตียนหรือคนที่มีชื่อว่าคริสเตียนหลายคน นะครับ ที่เขาโหยหาอาลัยอาวรณ์อยากจะพบกับพระเจ้า หรือแม้กระทั่ง ความหวังขนาดนั้นนะครับ อาจจะถึงขั้นผิดหวังกับพระเจ้า พวกเขาสงสัยว่าทำไมพระเจ้าไม่ทำ แบบนั้นในตอนนี้ทำไมพระเจ้าไม่ตอบความต้องการของฉันแบบอัศจรรย์บ้างทำไมพระเจ้าไม่มาแทรกแซงทำไมพระเจ้าเงียบทำไมพระเจ้าทำไมทำไมทำไม พี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะให้กำลังใจครับว่าเมื่อเราทำหน้าที่ตัวแทนของพระเจ้าในโลกนี้ เมื่อพวกเราช่วยกัน คนละไม้คนละมือร่วมจิตร่วมแรงร่วมใจกัน ในการที่จะปรนนิบัติพระเจ้าอย่างขันแข็ง พี่น้องจะเห็นครับว่าพระเจ้าไม่ได้เงียบเลยครับพระเจ้าทำกิจของพระองค์อย่างอัศจรรย์ทำกิจของพระองค์อย่างเร่งรีบเลยครับพระเจ้าอาศัยพวกเราในการทำภารกิจของพระเจ้า ในพระคัมภีร์ใหม่นะครับเราจะเห็นรูปแบบการทำงานที่แตกต่างและพิเศษครับ เมื่ออัครทูตเปาโลถูกขังคุกในฤดูหนาว ท่าน หันไปขอความช่วยเหลือ จากเพื่อนที่คบกันมาอย่างยาวนานเป็นลูกฝ่ายวิญญาณของท่านก็คือทิโมธี ทิโมธีนั้นเปรียบเสมือนกับเป็นลูกฝ่ายวิญญาณเป็นสาวกของ อัครทูตเปาโลที่ท่านสร้างขึ้นมา ท่านเปาโลนั้นขอให้ทิโมธี ซึ่งเป็นเหมือนกับเป็นลูกในฝ่ายวิญญาณนั้นเป็นผู้จัดหาสิ่งต่างๆที่จำเป็นในฤดูหนาวให้กับท่าน ท่านอัครทูตเปาโลเขียนนี้ครับว่าจงนำเสื้อคลุมและม้วนหนังสือของข้าพเจ้า จงพามาระโกมาด้วยเพราะเขาช่วยข้าพเจ้าได้อย่างดี ท่านอัครทูตเปาโลนั้นได้รับการปลอบโยนจากพระเจ้าครับและนี่คือตัวอย่างของ ท่านมาระโก ท่านทิโมธี ซึ่ง เป็นสาวกของพระเยซู เป็นผู้ที่อัครทูตเปาโลได้สร้างเขาขึ้นมา ท่ามกลางความทุกข์ยากต่างๆมากมายคนเหล่านี้ครับรับใช้พระเจ้าด้วยความขยันขันแข็งเป็นตัวแทน เป็นคนทำงานเป็นเครื่องมือของพระเจ้าในโลกนี้ พี่น้องครับในชีวิตของเรานั้นเราเคยเป็นเครื่องมือของพระเจ้าในการนำการคืนดีมาถึงใครแล้วหรือยังครับ นำความรอดมาถึงใครแล้วหรือยังครับ นำการปลอบโยนนำสันติสุขมาถึงใครแล้วหรือยังครับ หรือนำ เป็นผู้จัดหาสิ่งต่างๆให้กับผู้รับใช้ของพระเจ้าผู้ที่มีความต้องการผู้ที่หิวโหยผู้ที่ด้อยโอกาส ในวาระของโควิด -19 นี้นะครับมีหลายๆท่านหลายๆคน ที่ตกอยู่ในความทุกข์ยากลำบากทั้งทางด้านเศรษฐกิจทางด้านสุขภาพ ทางด้านสังคมอะไรต่างๆมากมายครับ เป็นภาวะข้าวยากหมากแพงใน เศรษฐกิจของบ้านเราทุกวันนี้ เราเคยมีการหยิบยื่น จัดหา หรือเป็นเครื่องมือของพระเจ้าในการรับใช้พระเจ้าอย่างขยันขันแข็งไหมครับ พระเจ้าทำงานของพระองค์ พี่น้องครับโปรดจำไว้ว่าผ่านทางสมาชิกคริสตจักรครับ ผ่านคริสเตียนซึ่งเป็นพระกายของพระองค์ ท่านอัครทูตเปาโลไม่ได้แบ่งแยกครับว่าคริสตจักรทำแบบนี้พระเจ้าทำอีกแบบหนึ่งไม่ใช่ครับ ท่านอัครทูตเปาโล รวมกันว่าพระเจ้าทำแบบนี้ผ่านคริสตจักร เจ้าทำแบบนี้คริสตจักรก็ทำแบบนี้ ฉะนั้นคริสตจักรคือพระกายของพระคริสต์ ถ้าคริสตจักรทำก็หมายถึงพระเจ้าทำครับ เราสามารถย้อนรอยความจริงสัจธรรมที่ท่านอัครทูตเปาโลยืนกรานนี้ตั้งแต่ตอนที่เขาพบพระเจ้าครั้งแรกเลย ก่อนหน้านั้นเขาเป็นคนที่ไล่ฆ่าคริสเตียนเป็นคนที่ข่มเหงคริสเตียน แต่ระหว่างทางที่ท่านไปที่ดามัสกัสนะครับ ท่านพบกับพระเยซู ท่านได้เห็นแสงสว่างเจิดจ้าจนทำให้ท่านตาบอดไปถึง3วัน และมีเสียงฟ้าสวรรค์บอกว่า เซาโลเอ๋ยเซาโลเอ๋ยเจ้าข่มเหงเราทำไม พี่น้องครับ พระเยซูได้เปิดเผยว่าเราคือเยซูผู้ที่เจ้ากำลังข่มเหงอยู่ และนี่แหละครับคือชีวิตของคนที่กลับใจใหม่ สิ่งที่เป็นข้อคิดในวันนี้นะครับ ถ้าเราอยากเห็นพระเจ้า เราจะมองดูที่ไหนครับ ถ้าคนอยากจะรู้จักพระเจ้า เขาจะมาหาใครครับ คำตอบคือมาหาคริสตจักรครับ มาหาคริสเตียนแบบเราผมนี่นะครับ นั่นคือสิ่งที่อยากจะปิดท้ายในวันนี้ครับ มีคำคำหนึ่งมีประโยคหนึ่ง ที่ นักปราชญ์คนหนึ่งชื่อนิเช่ได้กล่าวไว้ นิเช่กล่าวอย่างท้าทายครับว่า ถ้าผมจำเป็นต้องเชื่อในพระผู้ช่วยรอดของพวกสาวก จริงๆก็ดูเหมือนว่าพวกเขาจำเป็นต้องเชื่อ เพื่อจะได้รับความรอดยิ่งกว่าผมมากนัก แปลว่าอะไรครับ แปลว่ามองดูชีวิตของสาวกแบบเราท่านๆแล้วเนี่ย ท่านนิเช่บอกว่า เราต้องเชื่อก่อนเขาจริงๆเราต้องรับความรอดก่อนเขาเพื่อเขาจะรับความรอดต่อจากเรา นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะหนุนใจให้กำลังใจพี่น้องครับว่า คนจะเชื่อพระเยซูหรือไม่เชื่อพระเยซู ไม่ได้อยู่ที่พระเยซูครับ อยู่ที่พวกเราครับ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องทุกท่าน ให้ร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ ขอทรงโปรดนำพาข้าพระองค์ทั้งหลายจะเป็นภาชนะที่ดีและบริสุทธิ์เป็นตัวแทนของพระองค์ในโลกนี้ ในเวลาเดียวกันพวกข้าพระองค์หลายต้องสัตย์ซื่อเอาจริงเอาจัง ตื่นเต้นในการทำงานรับใช้พระองค์ในโลกนี้เช่นเดียวกัน ขอพระองค์ได้ทรงเสริมกำลัง ชีวิตของข้าพระองค์และพี่น้องของข้าพระองค์ ให้ได้อยู่ในพระธรรม สัจธรรมของพระเจ้า ให้มีความจริงที่ทำให้พวกทั้งหลายนั้น จะรู้ถึงทางเดินก้าวต่อไปในชีวิต ในการรับใช้พระเจ้าอย่างเกิดผล ในการที่จะมีชีวิตที่บริสุทธิ์ ขอขอบพระคุณพระองค์ และสิ่งเหล่านี้จะเป็นประสบการณ์ในการเดินกับพระเจ้าในแต่ละวันของพวกข้าพระองค์หลายต่อไป กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับหากว่าพี่น้องรู้สึกว่า เสียงศิษยาภิบาลนั้นมีประโยชน์ โปรดกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ส่งต่อให้กับเพื่อนๆหรือผู้ที่เรารัก ขอบคุณครับพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ
เธอได้ยินอะไรบ้างไหม มีคนไม่เคยหยุดพัก ทุกวันเคยพูดว่ารักรู้หรือเปล่า ฝากในแสงอาทิตย์ยามเช้า กระซิบในลมแผ่วเบา ฝากครามที่สร้างเอาไว้ให้เธอ ต่อให้มีอะไรเปลี่ยนไป ยังมีใครที่สนใจและเขาแค่เธอเสมอ เธอรู้ไหมมีใครที่รักเธออยู่ทุกวัน ทุกครั้งที่หายใจ รักเขาซ่อนไว้ในอากาศที่ไหลผ่าน รักนั้นเหมือนเสียงเพลงแทรกอยู่ในทุกอย่างเฝ้ารอให้เธอมารับเอาไป เปิดหัวใจสักที ขอให้รักที่ดีได้เปลี่ยนชีวิตใหม่ รักเขาและหัวใจของเธอจะยิ้มได้ เปิดใจให้ความรักของพระเจ้า แต่ละวันที่เขาบอกรัก ถ้าเธอได้ยินไม่ชัด ให้เธอนั้นลองหยุดฟังด้วยหัวใจ โลกใบนี้ก็คือจดหมายที่เขียนด้วยรักมากมาย แค่เพียงที่เธออย่ามองข้ามไป เมื่อมองดูดวงดาวบนฟ้า ลองสิลองเธอนับดูว่าเขารักเธอแค่ไหน อบอุ่นใจในรักมากมายเกินจะนับพอ ทุกครั้งที่หายใจ รักเขาซ่อนไว้ในอากาศที่ไหลผ่าน รักนั้นเหมือนเสียงเพลงแทรกอยู่ในทุกอย่างเฝ้ารอให้เธอมารับเอาไป เปิดหัวใจสักที ขอให้รักที่ดีได้เปลี่ยนชีวิตใหม่ รักเขาและหัวใจของเธอจะยิ้มได้ เปิดใจให้ความรักของพระเจ้า เมื่อมองดูดวงดาวบนฟ้า ลองสิลองเธอนับดูว่าเขา รักเธอแค่ไหน อบอุ่นใจในรักมากมายเกินจะนับพอ ทุกครั้งที่หายใจ รักเขาซ่อนไว้ในอากาศที่ไหลผ่าน รักนั้นเหมือนเสียงเพลงแทรกอยู่ในทุกอย่างเฝ้ารอให้เธอมารับเอาไป เปิดหัวใจสักที ขอให้รักที่ดีได้เปลี่ยนชีวิตใหม่ รักเขาแล้วหัวใจของเธอจะยิ้มได้ เปิดใจให้ความรักของพระเจ้า